ครับกำลังเข้าอยู่ครับ รอแล้วก็รอรอแล้วก็รอนะครับเราก็ใช้ของอันเดิมนะครับ เราจะมีรั้วไม้นะครับไปไปไปดูกัน ทำบล็อกเป็นอย่างนี้ครับให้สูงมาสามสามอัน เออสามอันอย่างนี้นะครับได้เป็นอย่างนี้นะครับ หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบนะครับจะทำสูงเป็นอย่างนี้ครับสามอัน monster ได้ไม่เข้าบ้านเราด้วย อ่ะอย่างนี้ครับ ฮัท ฮัลโหลฮัท ฮัท ฮัท ฮัท
หรอ
ฮัลโหล
เออ
เอาละครับ มาเริ่ม
ส้นตีน
มาเริ่มกันใหม่นะครับ เราได้บล็อกมันเป็นอย่างนี้แล้วมันจะเป็นรูปทรงอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาบล็อกไปอย่างนี้ บล็อกไปอย่างนี้เหลือแต่ตรงกลาง เอาจะเป็นอย่างนี้นะ เอา สอง หนึ่งสอง เอา โทษครับ นะครับจะเป็นอย่างนี้ครับจะได้ออกมาเป็นอย่างนี้ ความมา บล็อกตรงกลางออก จะเอาประตู ประตู ประตูไม้แล้วกัน ไหนครับประตูไม้ นี่ฮะประตูไม้เอามาวาง
เฮ้ยมึงเล่นไปก่อนนะเว้ย
อะไร
เล่นไปก่อน
ฮัท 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 ฮัท
ไม่ต้องเรียกปิดไมค์อยู่ดูเล่นเฟซอยู่
ฟังยังอยู่น่ะ
ฟังอยู่ฟังฟังตลอดเลยครับ
โอเค
แชทเลยครับ
ครับจะได้จะเห็นว่าออกมาเป็นอย่างนี้นะครับขอโทษนะครับที่พูดไปเมื่อกี้ มันผิดคำแนะนำก็จริง อาจจะเห็นว่าออกมาเป็นอย่างนี้ อ่ะจะไปอย่างนี้ monster มาไกลๆ ไปไกลไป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  อ่ะเอามาเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้เราจะทำ อะไรดีฮะ จะอ่ะ ไม่ใช่ที่อาบน้ำนะครับ วันนี้ผมเห็นแล้วผมก็เลยทำมา ออกแบบใหม่ ก็เลยเป็นอย่างนี้ก็คือ อะไรเดีย ก็คือที่นี่ครับ ที่นอนของหมาแล้วกันเอาง่ายๆ
ครับวันนี้เรามา
อย่าพูดใส่ไหม
โอ้แอคหน่อยแอคหน่อย
เหี้ยบอกเราพูดใส่ไหม ครับจะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ ครับนี่ครับจะได้เป็นอย่างนี้ครับ จะเป็นที่นอนหมานะฮะอันนี้ เป็นผมดัดแปลงมาใหม่ไปดูเมื่อวานผมดู ดูมาค้ามาเมื่อวานก็คือเมื่อตี ห้าทุ่ม ผมก็เลยเอาออกมาเป็นแบบนี้ดัดแปลง เวลาคนเดินเข้ามาก็เดินอย่างนี้ เดินมาอย่างนี้จะเดินลำบากหน่อยนิดนึง มันจะเป็นที่นอนหมา โดยเฉพาะเลย ทำใหม่ก่อน ขนแกะแล้วกัน เออ หนึ่งสองสามสี่ตรงนี้ก็เอ็น ขนแกะสุดท้าย อ่า ด้านนี้นี่จะออกมาเห็นว่าได้เป็นอย่างนี้ และด้านนี้ก็ต้องทำเป็น ทำพื้นก่อน ด้านนี้จะเป็นที่ ที่นี่แล้วกัน ที่ ด้านนี้จะเป็น ด้านจะเป็นไอ้นี่นะครับ เป็นสวน สวนเวลาลงก็ลง น้องหมาหมา ด้านนี้จะเป็น เป็นสระว่ายน้ำแล้วกัน ฮัลโหลฮัลโหล test test เอาจะขึ้นขึ้นไปเลย ก็เป็นอย่างนี้ จะทำสระว่ายน้ำด้านนี้เป็นสระว่ายน้ำ เราจะใส่น้ำลงไป อ่ะตรงนี้จะเป็นน้ำ จะเป็นเพจสองนะครับอันนี้ นี่ครับจะเป็นอย่างนี้ครับ ว่าทำทางนี้ใหม่ดีกว่า เอ้ย ผิดอีกละ โอ้โอ้ ครับ นี่ นี่ครับด้านนี้ดีกว่า ครับจะเป็นอย่างนี้ครับได้ละ ครับจะทำบล็อกออกมา เป็นอย่างนี้ เลยมา อย่าง ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เห็นว่าจะออกมาเป็นอย่างนี้ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัท ครับนี่ครับสระว่ายน้ำของหมา
สวย
อย่าพูดใส่ไหม
ครับ
อ่ะจะเอามาอย่างนี้นะครับ
ยิ่งเด็กกูร้องเพลงให้ฟัง ให้ฟัง
อันนี้คือพี่ผมนะครับอย่าไปฟังเลย ร้องเพลงห่วยแตก
อืมกูน้อยใจแล้วโอ้ย
ร้องเพลงห่วยแตกก็อย่างเนี้ย
แล้วไปเลยมันไม่ยุ่งกับนาย เปล่า
อะไรอีกอะ
ฮัท
อืม
จะใช้อะไรว่ามา เอ้าแค่หยิบตังค์เอง ไม่เป็นไรเลย
นี่จะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ จะได้อย่างนี้ แล้วนี่ก็คือที่ กินที่กินน้ำของของของหมา เวลากินน้ำจะได้ไม่เปื่อยไม่เปื่อย เติบเติบ นี่ครับ หนึ่ง เนี่ย ได้เป็นอย่างนี้ ครับ อย่างนี้ครับ นี่ครับจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ที่ น้ำนะครับ เตียงนอนต่อไปเราก็ทำ ตีเส้นก่อน แม่อย่า